ไอ้ที่เรียกว่าการไอ้ตัวที่เรียกว่าชีวิตหรือการการเกิด มันจะต้องอะไรกระโดดมาสู่ความคิดต่อไปโยมไม่ต้องกลัวเหงาเลยเพราะเดี๋ยวมันจะจะนั่งโยมนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้นานหรอกมันจะมีความคิดผุดขึ้นมาทีนี้มันก็จะโดดกระโดดจากฉันโกรธมาสู่ฉันเจ็บฉันเจ็บปุ๊บมันก็กระโดดสู่ความคิดต่อไปเห็นไหมความคิดอันนี้อาจารย์เรียกว่า กรรม หรือ เอ ไอ มันหน้าที่มันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆมันต้องอาศัยอะไรจับความคิดจับอารมณ์จับสภาวะเป็นแดนเกิด มันต้องมีตัวตนคือฉันเป็นขณะขณะขณะแต่ที่ขณะนั้นคืออะไรมันขณะนั้นก็คือความคิดขณะนั้นคือฉันโกรธฉันโกรธ ขณะหนึ่งก็คือฉันเจ็บฉันเจ็บมันเป็นขณะขณะขณะเราจึงมีตัวตนเป็นขณะขณะขณะ ขณะที่มันเป็นความคิดขณะที่มันเจ็บโอ้ยเจ็บขณะที่มันโกรธขณะที่มันดีใจขณะที่มันสงบ เห็นไหมจึงมีตัวฉันเป็นขณะขณะขณะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากรรมมันไปจับกระโดดไปจับเพื่อเป็นชั้นเป็นขณะเพื่อมีตัวตนเห็นไหมอ่าฉะนั้นทุกขณะมีแต่ชั้นหมดเลยไหม หรือว่าที่อาจารย์บอกถ้าเราเห็นที่ขณะเป็นชั้นโกรธชั้นเจ็บแต่ว่าถ้าเห็นตามที่อาจารย์บอกมันเกิดดับเองไอ้ที่โกรธเราเห็นแล้วว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของนะอืมเนี่ย มันแค่ความรู้สึกโกรธมันจึงเป็นสักแต่ว่าโกรธมันคือตัดภพตัดชาติจบมันคือคือไม่ความโกรธนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของสักพักธรรมชาติมันก็ต้องกระโดดมาพอหยิกเจ็บไหมฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บแต่พอมาฟังธรรมะอาจารย์แล้วมันกระโดดมาสู่ความเจ็บมันก็เห็นความเจ็บมีใครเป็นเจ้าของไหมไม่มี มันก็แค่สักสักแต่ว่าเจ็บเห็นไหมจับเจ็บที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงมีใครเป็นเจ้าของไหมไม่มีสักพักความคิดหนึ่งโผล่มาปั๊บมันจะคิดเรื่องอะไรก็ตามไม่รู้ว่ามันคิดเองมันหยุดเองความคิดนั้นใช่เราไหมไม่ใช่ฉะนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีมีใครเป็นเจ้าของไหม ไม่มีฉะนั้นเนี่ยจึงเห็นธรรมะที่สิ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่มีแดนเกิดที่เป็นเจ้าของเห็นไหมภพชาติจึงสิ้นแต่ถ้าเราไม่เคยโยมไม่เคยมาฟังอาจารย์ อาการอะไรโผล่มาเป็นฉันโกรธฉันโกรธฉันเจ็บไหมหยิกกับฉันเจ็บฉันเจ็บสักพักมันคิดอะไรเขาเป็นฉันคิดฉันนู่นฉันสงบฉันไม่สบายฉันรู้สึกหงุดหงิด เป็นฉันหมดเลยฉันชอบฉันไม่ชอบฉันเกลียดไอ้คนนี้ฉันไม่ชอบไอ้คนนี้ไอ้คนนี้พูดดีคนนี้ไม่ดีสุดท้ายเป็นอะไรเป็นฉันหมดเลยอ่าเห็นไหมฉะนั้น ฉะนั้นถ้าเห็นไอ้พวกสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เราแล้ว เนี่ย ขณะมีชีวิตนะอาจารย์บอกปฏิบัติที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดเลยต้องมาเห็นในขณะมีชีวิตเนี่ยขณะมีชีวิตแล้วเราตอนตายเรารู้และไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ภาพที่ผุดขึ้นมามันจะเป็นมายาเป็นนิมิตเป็นความฝันเป็นอะไรก็ตามเรารู้แล้วไม่ใช่เราขณะมีชีวิตตอนตายมันจะไม่ถูกสิ่งเหล่านี้หรอก สมัยที่อาจารย์นั่งปฏิบัติช่วงแรกๆไอ้ช่วงหกเดือนแรกอาจารย์ก็ไป นั่งสมาธิก็จะเห็นนิมิตเห็นนุ่นเห็นเหมือนความฝันสลึมสลือเห็นต่างๆตอนนั้นอาจารย์ก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะ เชื่อนิมิตเชื่อความฝันแต่พออาจารย์สลบไปรู้เลยว่า รู้เลยว่าไอ้ที่เราเคยติดนิมิตเคยความฝันหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เราแล้วมันจะไม่เชื่อเลยนิมิตเพราะอะไร เพราะเวลาภาพที่มันผุดขึ้นมาเวลาตายมันจะโผล่เป็นภาพนู้นภาพนี้ภาพนั้นแต่แต่เราเจอมาเยอะแล้วขณะที่อาจารย์บอกโยมปฏิบัติ โยมมาฟังอาจารย์โยมเข้ามาเห็นความคิดเห็นอารมณ์เห็นสภาวะเห็นมันเกิดดับเองไม่มีใครเจ้าของเนี่ยเห็นขณะมีชีวิตเยอะมากๆแล้วตอนตายมันจะเกิดอะไร เกิดอนิจจสัญญาเขาเรียกว่าสัญญาฝ่ายดีอ่าอาจารย์บอกสัญญาฝ่ายดีคืออะไร คือถ้าเป็นสัญญาสัญญาคือจำได้หมายรู้อันนี้เป็นระบบ เอ ไอ มันทุกครั้งทุกเหตุการณ์ทุกภาวะมันจำเองหมดเลยนะทั้งดีหรือไม่ดีมันจำหมดเลยแต่อนิจจสัญญามันจะจำตรงไหนจำว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เอาความหมายอะไรเลยนะมันเห็นเป็นแค่เกิดแล้วก็ดับลง เกิดแล้วก็ดับลง มันจำจำได้แค่นี้เองว่าสุดท้ายไอ้ที่เป็นมายาลายๆโยมจะเป็นสิ่งใดก็ตามมันจะไม่ไม่มองเป็นเรื่องราวนะมันจะจำว่าแค่เหตุการณ์นั้นเป็นแค่สิ่งเกิดดับเขาเรียกว่าอนิจจสัญญาเมื่อไหร่เกิดตัวนี้บ่อยๆตอนตายไม่ต้องห่วงเลยมันจะเป็นความทรงจำอ่าที่